ครับขอสวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านและคณะท่องเที่ยวจากแหล่งศึกษามาศึกษาธรรมชาติที่นี่นะครับ ผมมีเรื่องที่จะแนะนำเกี่ยวกับสถานที่แหล่งท่องเที่ยว ที่ท่านเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ที่นี้ตรงนี้นะครับ คือเป็นเขตพื้นที่ของ บ้านน้ำคำตำบลภูแลช้างอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชื่อวนอุทยานภูแฝกนะครับ มีพื้นที่ครอบคลุมนะครับ ทั้งหมดที่วนอุทยานภูแฝกครอบคลุมอยู่ 4,062 ไร่นะครับ โดยประมาณ แต่พื้นที่ทั้งหมดนะครับเป็นหมื่นหมื่นละ3-4 หมื่นไร่นะครับ แต่พื้นที่วนอุทยาน ถูกกำหนดให้เป็นวนอุทยานแค่ 4,062 ไร่เท่านั้นนะครับ วนอุทยาน ภูแฝกมีแหล่งที่จะแนะนำประมาณ 5-6 แหล่งนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่จะ แนะนำนะครับหนึ่ง จุดเด่นนะครับ จุดขายคือรอยเท้าไดโนเสาร์ภูแฝกเนี่ยมีรอยเท้าคือจุดเด่นนะครับ รอยเท้าไดโนเสาร์ ชนิด กินเนื้อขนาดใหญ่นะครับ นี่คือ ที่เป็นจุดประกายให้ สื่อต่างๆ นักท่องเที่ยวต่างๆ เข้ามาเยี่ยมชมคือรอยไดโนเสาร์ สองนะครับ หินนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ ที่ก่อนจะเลยไปทางรอยเท้าไดโนเสาร์ก็มีไม้กลายเป็นหินให้ท่านดูนะครับ
ปิดคือใด
อายุประมาณ150 ล้านปีนะครับ รอยไดโนเสาร์110 ล้านปี อันนี้อาจจะ ก่อนไปนะครับ ทีนี้แม่ยาเบ้านะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแหล่งเที่ยวเป็นแหล่งที่สามแม่เบ้า ทางผ่านมานะครับทางโค้งต้องเป็นศาลาเป็นศาลแม่ยาเบ้าศาลนางนอนนะครับ อันนี้เป็น ที่สักการะของหมู่บ้านแถวนี้นะครับ นับถือบูชาเคารพกราบไหว้นะครับ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก อย่าลบหลู่อย่าไปพูดอะไรมากมายเกินเขตจำกัดของท่าน บางทีท่านอาจจะโมโหนะครับ อาจจะเกิดอาเพศแก่ตัวท่านที่ท่านมาเยี่ยมเยือนนะครับ กรุณาสำรวมตรงนี้เคยมีคนเอาไป ทำแกะสลักเปลี่ยนแปลง รูปแบบให้ มันเป็นรูปแบบ เหมือนคนที่สุดแต่เอาไปแล้วเกิดอาเพศกับคนที่เอาไปนั้นตายนะครับ คนที่เอาไปแล้ว
เปิดจั่งใดมาปิดเลย
ก็เลยเอากลับขึ้นมาไว้ที่เดิมนะครับ เอาไป3-4 คนตาย1 คน ถ้าไม่เอากลับมาแล้วอาจจะเกิดอาเพศอาจจะตายถึง2-3 ชีวิตก็ได้นะครับ
ลาวหรือว่าจีน
ก็เลยเอากลับขึ้นไว้ที่เดิมทำให้
วิดีโอ นกไม่ใช่
แม่เจ้า รู้จักกล่าวขานไป
กด มันจะไปบันทึก
ทุกเขตนะครับในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ อันนี้ให้ นับถือนะครับสักการะบูชากราบไหว้ทุกท่านนะครับ จากแม่ยาเบ้านะครับ ก็ขึ้นไปลอยเท้ารอยพระพุทธบาทบนหลังเขาภูแฝกนะครับ จุดสูงสุดของภูแฝกนะครับ คือตรงนี้ ความสูงระดับพื้นทะเลนะครับ ระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 475 เมตรนะครับ ที่จุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับ ความสูงไม่เกินนะครับ260 เมตรนะครับ ในระดับน้ำทะเล จุดเมยาเบ้าคือ300นะครับ300 เมตร แต่ภูแฝก475 เมตร คือจุดสูงสุดของที่นี่นะครับ อาจจะต่ำกว่าภูพานสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าท่านจะขึ้นไปท่านต้องเตรียมขวดน้ำรองเท้า อะไรให้เพียบพร้อมในการเดินป่านะครับ ยาดมนะครับเผื่อคนที่ ไม่เดินบ่อยอาจจะเกิด เป็นวิงเวียนหน้ามืดได้นะครับ เพราะว่ามันความสูงชันมัน เยอะนะครับ สูงมากนะครับ เตรียมพร้อมไม่ดีพอไปถึงนะครับ รอยพระพุทธบาทจะอยู่ข้างๆลานจอดของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตรงสถานีโทรคมนาคมของภูแฝกนะครับ แต่ก่อนเป็นค่ายของทหารนะครับทหารอากาศ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นค่ายสื่อสารโทรคมนาคมของภูแฝกนะครับ ตอนนี้ จะเป็นรอยเป็นอยู่บนแอ่งหิน มันเกิดด้วยธรรมชาติ แต่มันเหมือนรอยเท้าข้างซ้ายของ เท้าของเราแต่เป็นใหญ่นะครับ ไม่ใช่เล็กนะครับ ความกว้างประมาณ2 เมตร ยาวประมาณ4 เมตร ลึก60 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ให้ท่านขึ้นไป ชมดูได้นะครับ ข้างบนอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เตรียมน้ำเตรียมข้าวเตรียมอะไรไป ถ้าไปถึง ท่านก็จะได้เห็นนะครับจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะ ชมทิวทัศน์ทั้งหมดรอบเขตอำเภอนาคูเขาวง ทางห้วยผึ้งก็จะมองเห็นทั้งหมดนะครับ ขึ้นไปอยู่จุดนั้นเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับในตรงนั้น เวลาหน้าหนาวนะครับ ถ้าเราขึ้นไปถึงก่อน3 โมงเช้านะครับ จะมีหมอกอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เห็นเป็นเหมือนภาคเหนือนะครับ จะมีหมอกข้างล่าง สวยงามมากพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยนะครับ ไม่แพ้ที่อื่น ถ้าเราไปถึงจุดนั้นนะครับ สวยมาก อีกต่อไปนะครับ คือ ผากกน่องนะครับผากกน่อง กกน่องเป็นชื่อตำนานของต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่เขาทำมาเป็นยาง เอาน้ำยาง มาเสียบมาชุบลูกดอกแล้วล่าสัตว์ใหญ่นะครับมาเป็นยาพิษนะครับตอนนี้ สามารถ ฟันเอายางของต้นน่องนะครับ เอาลูกดอกไปเอาลูกดอกแล้วยิงสัตว์ใหญ่แล้วตายนะครับ อันนี้คนโบราณเขา เคยทำมาแล้วก็มีรอยให้เห็นตามต้นของต้นน่องที่ ต้นที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ เป็นรอย ที่เห็นอยู่นะครับ ถ้าท่านไปเห็นนะครับห่างจากที่นี่ไปประมาณ4 กิโลนะครับ ถ้าท่านไปท่านจะรู้มีรอยเป็นหลักฐานให้เห็นอยู่นะครับ ถึงปัจจุบันนี้ อีกที่หนึ่งคือรอยประหลาดคือรอยหอยโบราณนะครับ เมื่อก่อนนะครับอาจจะเป็นน้ำทะเล ตอนนี้ ที่เราเห็นรอยคาดว่านะครับแกนของโลกอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ใช้อายุนานมากนะครับอาจเปลี่ยนแปลงจาก ขั้วอย่างนี้อาจจะเอ็นไปข้างนี้นะทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ลดลงไปทำให้หอยนี้ ค่อยๆไต่ลงไปนะครับ ทำให้มันเป็นรอยแล้วก็มาฝังตัวเป็นมุดมุดมุดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เลยทำให้เป็นรอย สามเส้นขนานกันแล้วไปมีหลุมมุดลงไปตรงนั้นนะครับแต่เราไม่ได้ไปขุดดูว่ามันมีซากหรือไม่นะครับแต่ยังเป็นรอยให้เห็นอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ1.5 กิโลนะครับใช้เวลา30 นาทีในการเดินนะครับ จากนั้นนะครับไปน้ำโจกนะครับน้ำโจกเป็นแหล่งที่น้ำอุดมสมบูรณ์จากที่นี่นะครับ คือมีน้ำซับไหลอยู่ตลอดปีนะครับตรงนั้นนะครับ ก่อนจะเรียกว่าน้ำโจกนะครับคือหน้าฝนฝนตกนะครับเสียงน้ำไหลมาจากภูพานจากภูเขาฝั่งโน้นมันไหลลงมาเนี่ยเสียงดังมากนะครับเสียงลึกโคมโจกเจ๊กเขาเลยเรียกว่าน้ำโจกนะครับแล้วก็มีตาน้ำอยู่ที่นั่นนะครับ สามารถนะครับ ดื่มได้กินได้ ใสนะครับน้ำตรงนั้นนะครับ ไม่มีมลพิษเพราะว่าน้ำจากภูเขานะครับ ใสเย็นนะครับตรงนั้นไปดูได้นะครับธรรมชาติจะเขียวตรงนั้นจะเขียวแต่ตรงนี้เป็นป่าที่ เพิ่งจะฟื้นคืนใหม่นะฮะยังไม่เหมือนกับภูพานเหมือนกับน้ำโจ้นะครับตรงนั้นจะสมบูรณ์เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากอยู่นะครับตรงนี้เป็นป่า ที่ ฟื้นคืน เมื่อก่อนเคยเป็น ไร่มันสำปะหลังอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเคยถูกบุกรุกมาแล้วในปี 2525 26 27 นะครับตอนนี้เพิ่งมาปลูกป่าใหม่พ.2533 ขึ้นมานะครับหลังจากหน่วยจัดการต้นน้ำมาเป็นป่า 2533 ถึงพ.2551 นะครับปลูกป่าตรงนี้หลายปี นะรวมพื้นที่ทั้งหมดก็หลายหมื่นไร่เป็นแสนไร่นะครับ แต่พื้นที่วนอุทยานภูแฝกนะครับจะครอบคลุมอยู่ในสวนป่านะครับ ในป่าสงวนแห่งชาตินะครับ เป็นสวนแห่งชาติป่าดงห้อยฝานะครับอยู่ในพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ จำนวน 4,062 ไร่นี้นะครับครอบคลุมอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าท่านมานะครับ ท่านจะผ่านหน่วยจัดการต้นน้ำลำพะยางขึ้นมานะครับ3 กิโลเมตรนะครับ จากต้นน้ำถ้ารวมถึงข้างล่างจากทางบ้านน้องคำจะเป็น4 กิโลเมตรนะครับถึงตรงนี้ ท่านจะมาพบกับรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับ และก็นะครับไม่มีที่นะ ทางที่จะลัดไปที่อื่นนะครับมาตรงนี้แล้วก็กลับอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีทางลัดไปที่อื่นนะครับท่านต้องกลับทางเดิมนะครับ ถ้าท่านจะมาศึกษา จะมาพักแรมนะครับท่านต้องเตรียมอาหาร ที่ท่าน จะมากี่คืนกี่วันท่านต้องเตรียมมาเองนะครับ ทางหน่วยบริการได้แค่สถานที่นะครับ อย่างอื่นท่านต้องเตรียมมาเองไม่จะเป็นสนาม เต็นท์ของท่านต้องเตรียมมาเอง การทำอาหารอะไรท่านต้องจัดมาเองนะครับ ทางวนอุทยานภูแฝกจัดได้แค่สถานที่นะครับกับน้ำก็พอมีนะครับน้ำนะครับ อันนี้ ก็ขอฝากไว้ กับท่านทุกท่านที่มาเยี่ยมชมเยี่ยมเยือนนะครับ ถ้าท่านจะมาพักแรมท่านต้องเตรียมนะครับ ถ้าท่านมาสักครู่สักคราวนะครับ ก็ไม่เป็นไรมาเยี่ยมชมแล้วกลับไม่มีอะไรครับ ก็กลับมาได้มาเยี่ยมชมได้ มีอะไรสอบถามเจ้าหน้าที่อยู่ประจำอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการก็มานะครับ ยังมีนะครับ เวรยามประจำอยู่ทุกวันนะครับ ถ้าท่านจะมาเชิญติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร มีเหตุฉุกเฉินเหตุอะไรนะครับ เขียนไว้ให้ดูที่หน้าป้อมยามนะครับ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินเวลาท่านมามีอุบัติเหตุมีอะไร แต่ที่นี่นะครับ โทรศัพท์มันอาจจะไม่มีสัญญาณโทรไม่ได้ ถ้าท่านจะโทรศัพท์นะครับ ติดต่อสื่อสารต้องออกไปข้างนอกหลังจากศาลแม่ย่าเบาออกไปนะครับ ถึงจะติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีนะครับ คืออับเลยดูได้นะครับ ไม่มีคลื่นสัญญาณอะไรนะครับ ตรงนี้ ท่านต้องเดินออกไปหรือจะมียานพาหนะพาไปก็ได้ เรียกเจ้าหน้าที่มาไปตรวจอะไรพาไปโทรศัพท์คุยได้นะครับ ตรงนี้ขอฝากไว้นะครับ ให้เข้าใจท่านที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้ไม่มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ขอขอบคุณครับเอาแค่นี้นะครับ